ครับ ครับสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2566ครับสวัสดีแฟนเพจทั้งช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2ครับพี่น้องครับ มาจัดโปรเล่หลังขายงัวขาดทุนแล้วครับพี่น้องครับแต่ผมจะขายเป็นคู่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆอยากได้ไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวอธิบายโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกผู้ งัวลูกแรก แม่มีหางขาว ลูกหน้าด่างหางดอกพญางัวครับพี่น้องครับไปน้ำมุนไปลูกไป ไปพี่น้องมันวังนี้ครับ มีมองเมียครับแม่125บวกด้วยครับพี่น้องครับลูกไส้อายุ20กว่ามือ คมนี่ผ่านไปนะครับพี่น้องครับกะที่บ่ได้บอกหลายใหญ่ห้างครับกับมึงมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกไส้เพิ่น ผมจะไปถือมันหนาด่างหางดอกครับพี่น้องครับ ว่าแต่มัน ไปเลี้ยงแล้วมันอ้วนสมบูรณ์ท่านก็มีกำไรครับพี่น้องครับถ้าเว้ากันตรงๆบ่ต้องอ้อมค้อมครับ นี่ครับแม่ลูกเมีย ลูกบ่เกินตัวที่3แม่รุ่นท้องนะครับแม่ก็125บวกครับ นี่ครับ พาเล่ครับ แม่เปอร์เซ็นต์ท้องนะครับพี่น้องครับตัวลูกสาวเพิ่นกำลังย่างไปครับ ย่างลงสางนี่ตัวแม่ครับ สองโคมนะครับพี่น้องครับมองขายด้วยครับพี่น้องครับ32,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าแยกนี่ แม่ลูกผู้ 17,000แม่ลูกเมีย18,000ครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรเรือนนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ065-207-6884ครับพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ จูงไงเมืองครับพี่น้องครับงัวจูงไงครับพี่น้อง รับได้บายได้บ่ฟุดบ่ฟัดครับ นี่เป็นเสียครับพี่น้องครับนี่ครับจูงให้เมืองเลยครับ ถ้าพิสูจน์ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ สองโคมนะครับงัว4 ตัว แค่32,000 บาทนะครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่ไปเนาะครับพี่น้องครับแม่เปอร์เซ็นต์รุ่นทองครับ ลูกสาวก็ ผสมเล่ผสมชาโลเล่เนาะลูกสาว ผู้ใดมักสายนี่ผู้ใดมักสายเลี้ยงสายขุนสายคนทุนหน่อย นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ เมื่อไงครับฟังให้เข้าใจนะครับพี่น้องครับ ราคานี่ก็ต่อครับ32,000 บาทครับพี่น้องครับงวด4 ตัวนะครับสองโคมนะครับ ผมจัดส่งฟรีให้200 กิโลเมตรนะครับพี่น้องครับ ครับเรามี FC ทั้งจังหวัดตรังเนาะเพิ่นคอมเมนต์ว่าค่าส่งจังหวัดตรังเท่าไหร่ให้โทรมาพูดคุยกันครับเดี๋ยวตกลงราคากันแล้วก็ตกลงค่ารถกันก็จัดส่งให้ได้ครับพี่น้องครับ ฝากถึง FC ทั่วประเทศที่อยากได้งัวไปเลี้ยงแต่ว่าท่านก็ต้องยอมรับค่ารถน้ำครับพี่น้องครับ เอากันตามความเป็นจริงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยกไปเลยครับพี่น้องครับ32,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าแยกก็ยังที่ราคาผมนำเรียนไปนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ที่หนึ่งครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดมักอีหลีก็จังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับถ้าบ่มักก็บอกผ่านบ่เป็นหยังครับทางคอกเฮาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube ฝากเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนน้ำได้ครับพี่น้องครับพอได้มีกำลังแรงเชียร์แรงใจหางัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาที่ถือ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ